ชาเลตเผยชีวิตอีกด้านร้องไห้บ่อยเพราะกระดานต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยยิ่งมากความสามารถจริงๆสำหรับชาเลตวาสิตานักแสดงสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคน พิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง ชาเลตได้มาเปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมและเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจเพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกกับฉายาเจ้าของวลีฮิตอีแก่บ้าน้ำลายพร้อมเผยชีวิตอีกด้านของดาราเด็กร้องไห้บ่อยเพราะกดดันและยังมีอีกหลายมุมที่หลาย คนไม่เคยรู้และวิธีการจีบของเด็กสมัยนี้เป็นยังไง และสเปคแบบไหนที่ชาเลตชอบกับความในใจแบบตัวแม่ถึงเรื่องความคิดของผู้ใหญ่ที่ชอบบอกว่าความรักของเด็กสมัยนี้คบไม่นานก็เลิกและการเปิดใจกันกลางของรัศมีแขยอมรับมีบางมุมที่ชาเลตทำให้เสียอาการ ความสัมพันธ์ของชาเลตกับคุณแม่สนิทกันสุดๆคุยกันได้ทุกเรื่องตอนนั้นชาเลตอายุเท่าไหร่แล้วได้งานไหมชาเลตสมัยรุ่นชาเด็กๆจะมีโมเดลลิ่งติดต่อพี่สาวชามาคุณแม่เอาไปสองคนแล้วพี่สาวชาเนี่ยเขา introvert เขาไม่ชอบอยู่หน้ากล้องก็เอาน้องมาเล่นแทนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเราเดินเข้าไปแล้วแนะนำตัวเองสวัสดีค่ะหนูชื่อชาเลตคือสดใสมากแค่สามขวบค่ะแล้วเราก็ได้งานค่ะชาเลตมีวัยเด็กที่ได้วิ่งเล่นไหมทำงานหนักขนาดเจ็ดวันชาเลตก็เคยมีขนาดนั้นนะคะถามว่ารู้สึกว่าชีวิตวัยเด็กขาดหายไปไหมคือชาเป็นคนร้องไห้บ่อยมากบางครั้งมันกดดันค่ะเด็กสมัยนี้เวลาชอบกล้าจีบเขาไหมชาเลตยินดีที่จะจีบก่อนค่ะใช้วิธี reply story ค่ะ ขอเบอร์นี่คือเชยมากจะไม่มีแล้วทุกคนที่เข้ามาในชีวิตทุกคนน่ารักหมดเป็นคนดีๆที่เข้ามาในชีวิตความรักของชาชาเลตมันมีแต่อารมณ์ทะเลาะวันนี้ต้องจบประชดไปประชดมา รู้สึกอย่างไรที่ผู้ใหญ่ชอบพูดว่าเด็กสมัยนี้ชาเลตชาโดนบ่อยมากเด็กก็เดี๋ยวคบกันแล้วก็เลิกแล้วก็มีความในใจจะคบให้นานลองดูเคยบอกเลิกคนบางคนเพราะว่าเขาไม่ตลกชาเลตใช่ค่ะเลิกจริงๆแต่มีคนคนหนึ่งทั้งคุณแม่และทั้งน้องชายถูกใจคนคนนี้เหมือนกัน รัศมีแขสวัสดีค่ะพี่อั๋นอยากให้มันมีความชัดเจนเกิดขึ้นในรายการ Club Friday Show ที่เป็นรายการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรักสักนิด รัศมีแขชาเลตทำให้เรารู้สึกเขินชาเลตสามารถปลุกความเป็นชายในตัวแขขึ้นมาได้บ้างไหมเอ่ยรัศมีแขมันก็มีบางมุมนะพี่คุณแม่คือคนที่คุยได้ทุกเรื่องชาเลตคุณแม่จะอยู่กับชาร์ลอตเขาจะเป็นคนที่รู้เรื่องราวชีวิตชาทุกอย่างพอเรามีใครเราก็จะบอกคุณแม่แม่มีคนมาจีบอะไรอย่างนี้มันมีเคล็ดลับอะไรไหมที่ทำให้ลูกไม่มีความลับกับคุณพ่อคุณแม่ คุณแม่แม่ภูมิใจที่สุดคือการที่ที่ได้เห็นเขาเรียนรู้ติดตามเรื่องราวชีวิตและความรักของชาเลตได้เต็มๆในรายการ Club Friday Show วันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบ